สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่เล่นจาก 16 ทีมสุดท้ายนะครับ เข้ามาสู่รอบ รองชนะเลิศนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยผมใช้ทีม Real Madrid นะครับ รอบนี้นะครับจะ เจอกับลิเวอร์พูลนะครับ เจอทั้ง2เลกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวานะครับของเราฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาจะเจอกับ ผู้ชนะนะครับระหว่าง บาร์เซโลนานะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ซึ่งบาร์เซโลนาก็เพิ่งชนะ ทางด้านดอร์ทมุนด์มานะครับ น่าจะทั้ง2เลกเลยนะครับ ทั้ง2เลกเลย นะครับ แล้วก็ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โอ้โห ชนะมาถึงประตูรวม 8-0 เลยนะครับ ของเราก็ชนะ แอตเลติโกมาดริดมานะครับ แล้วก็ชนะอาร์เซนอลมานะครับ ซึ่งเลกที่ 2 ของรอบที่แล้วเนี่ยเราเสมออาร์เซนอล1-1นะครับ แต่ว่าประตูรวม 2-1 นะครับ เราเข้ารอบ โอเค ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ก็ชนะ ปารีสมาได้นะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาสู่ข้างในได้ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทีมที่ลิเวอร์พูลชนะมาชื่อ คลับเบิร์กหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะครับอันนี้เป็นทีมที่ ผมไม่รู้จักต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้เป็นระดับความยากระดับมืออาชีพนะครับ ก็ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เหลืออีกไม่กี่นัดนะครับ จะเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศนะครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะผ่าน ลิเวอร์พูลไปได้ไหม แล้วก็จะสามารถ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับ ไปดูกัน อันนี้ผมเล่นไปด้วยพากไปด้วยเนาะ 4-3-3 ของเรานะครับกับลิเวอร์พูล 4-2-3-1 นะครับ เอ๊ะผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ ดีอาร์ตอยู่ หน้าสุดเหรอเป็นกองหน้าใช่ไหม ปกติผมเห็นเล่นปีกซ้าย อ่ะไปครับ แต่จริงๆดีอาร์ตเล่นได้ หน้าเป้าก็เล่นได้ครับ ที่เห็นนะ โอเค ไปครับ วิ จังหวะนี้ ถ้า 4-2-3-1 เนี่ย เราเจาะค่อนข้างยากหน่อย เพราะว่าตัวรับถึง 6 ตัวเลยนะครับ อาจจะต้องมียิงแถว 2 บ้าง เนี่ยครับ โอ้โห เข้าไปข้างในไม่ได้เลยครับ ติดหมดครับ แม็กลิสเตอร์ครับ ไปที่ซาร่าครับ เอาเราแย่งได้ เอ้า เขาแย่งกลับคืนมาได้อีกนะครับ โอ้โห เกมค่อนข้างไวครับ สนุกครับ โซโบสไลน์ครับ เอาละไปเอ้ย เราจะได้ไหม วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> เอ้า เขาพลาด เรียบร้อยดีครับ อย่างนี้ เขาจ่ายพลาดนะครับ ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ จ่ายคืนพลาด คือจ่ายตัดเข้าในจะให้ฟันไดนะครับ ติด เราแย่งได้นะครับ ก็เรียบร้อยไปครับ วันนี้ถือว่าเป็นการพลาดที่ผิดพลาดอย่างมหันต์นะครับ แล้วรอบแบบนี้ด้วยไม่ควรมีข้อผิดพลาดเลยนะครับ ไปครับ โอ้ย ลิเวอร์พูลดันสูงมากครับ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับ โอ้โห เหมือนเขาเปิดเกมลุกเหมือนกันนะครับเนี่ย เมื่อสักครู่ เอาละ ยิงเลยแล้วกันครับ <laughs> มีจังหวะ ไม่มีใครมาประกบครับเมื่อสักครู่ เอาไปแล้วครับไป ลิเวอร์พูลบุกคืนบ้างครับรูปนี้อันนี้หมดเวลาครึ่งแรกอุ้ยผมว่าเร็วมากเลยนะครับ เกมค่อนข้างไวครับ เอาแล้วครับ เปิดเกมลุกมาแล้วครับ บอลอยู่ที่กักโปนะครับ เปิดมา เปิดเข้ากลางมา จังหวะนี้ต้องระวังครับ เราก็โต้กลับเหมือนกันครับ ผมไหลเข้ากลางมาก่อนนะ โอ้ไม่มีใครวิ่งเลยอ่ะ มีวิ่งทำทางมาแล้ว นี่ขนาดเล่น 4-3 นะครับ ยังไม่ คือมันไม่มีคนวิ่งไปครับ มันวิ่งไม่ทัน เนี่ย สังเกตลิเวอร์พูลนะครับ เล่น 4-2-3-1 เนี่ย ข้างหน้าเขาก็น้อยเหมือนกัน โอ้จังหวะนี้ เอ้า โอ้ย <laughs> บอลยังคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่นะครับ โอเค เข้ากูตัวเซฟไว้ได้ ถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีครับ 1-0 ผมว่าไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลขที่2นี่น่าจะบุกเลยครับ เพราะว่าอุ๊ย ไม่โดนใช่ไหมครับ อ้าวโดนครับ โอเค โอ้โห เกือบไปครับ สกัดไว้ได้ครับ เมื่อกี้เกือบไปครับ นี่ครับ โอ้โห เซฟสำคัญเลยครับ โอ้โห กูตัวเมื่อกี้ฟันไดใช่ไหม ผมมองไม่ทันเลยอะ เร็วมากครับ โอ้โห เหมือน มาดริดก็ตื้อๆไปเหมือนกันนะครับ เอ้า <laughs> ยังทัน เกือบไปครับ จ่ายเผื่อเกินไปครับ อ่ะ ไปครับ หาช่องอยู่นะครับ จริงๆได้จากข้อผิดพลาดของลิเวอร์พูลแค่ลูกเดียวเลยนะครับ ถ้าจริงๆถ้าลิเวอร์พูลไม่ผิดพลาดเมื่อสักครู่นี้ถือว่า รูปเกมลิเวอร์พูลไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ เอาละครับไปเจอกันเลกที่2โอเลกแรกเมื่อกี้นี้ผมดูไม่ทันนะ แต่น่าจะเป็นทางบาร์ซ่าชนะ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ มาดูรอบรองชนะเลิศกันดีกว่า รอบรองชนะเลิศนะครับ เลกที่2ผมกดข้ามๆเลยนะ ดูจากรูปเกม แรกแล้วเนี่ยนะครับผมว่าค่อนข้างอันตรายอย่างยิ่งเลยอย่างที่บอกครับว่ายิ่งลึกยิ่งรอบลึกเนี่ย ตัวคอมนะตัว AI ของเกมเนี่ยจะค่อนข้างเก่งนะ กูตัวภาคนี้ถือว่าใช้ได้นะครับคือเขามีความสูงถึง2เมตรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเซฟประตูนี้ถือว่าโหดมากนะครับบินสุดยอดมากครับ พยายามไม่กระชาก โอ้โห เจออเล็กซานเดอร์อาร์โนเอา เนี่ยครับจะแย่งยากมากครับ โอ้โห เรียบร้อยไปแล้วครับกักโบ เอาละครับประตูรวม1-1นะครับนี่ครับอย่างที่บอกครับ อันตรายเหลือเกินครับ วิ่งไม่ได้เลยครับเขาเข้าหาไวครับ กลายเป็นว่าเล่นเกมรับแล้วสวนกลับนะครับเนี่ย เมนดี้เอาไปครับ โอ้โหยืนแพ็กกันแน่นเลยครับลิเวอร์พูล <laughs> หาช่องไม่ได้เลยครับ หาช่องไม่เจอครับ โอ้โหติดเพื่อนครับ แหม ลูกมัน เลยเบาเลยครับ ต้องเข้า2นะครับแบบนี้ ต้องยอมเสี่ยงเข้า2ครับ เอาละ โอ้โหพี่อลิสันเบเกอร์ ยืนตำแหน่งดีด้วยครับ ไม่อยากต่อเวลานะครับเนี่ย ยืนค่อนข้างแน่นนะครับ โอ้โห หาช่องไม่เจอเลยครับ อาริสันเบเกอร์ เซฟ ยืนแบบตำแหน่งดีมากครับ แล้วเราแย่งบอลจากลิเวอร์พูลยากมากครับ โอ้โห แย่งยากจริงๆครับ เอ้า ไปเล่นกันหน้าประตูครับ นี่ไปเล่นในกรอบเขตโทษนี้อันตรายมากครับ มีช่อง ยังติดอีกครับ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ น่าจะสู้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับ อย่างน่าเสียดาย ทางลิเวอร์พูลเนี่ยครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ โอเค งั้นก็ จบแค่รอบนี้แหละครับ โอเค นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ ไม่สามารถที่จะ ต่อกรกับลิเวอร์พูลได้จริงๆครับ ชุดนี้เขามาดีจริงๆนะครับ แล้วก็แพ็คข้างหลังไว้แน่นมาก แล้วก็โต้กลับได้อย่างสุดยอดจริงๆนะครับ โอเค ก็เรามาถึงได้แค่รอบรองชนะเลิศนะครับ และเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวไปฝึกมาใหม่นะ ไปฝึกมือมาใหม่ แล้วเดี๋ยวมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฟุตบอลมีแพ้มีชนะเนาะ ก็เป็นเรื่องปกติละกันนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ